แม่น้ำกก แม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย เป็นสายน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชุมชน ก่อนจะไหลรวมสู่แม่น้ำโขง ถือเป็นทรัพยากรน้ำที่มีคุณค่าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของภาคเหนือ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ประชาชนในพื้นที่ตำบลท่าตอน ได้สังเกตความผิดปกติของแม่น้ำในแม่น้ำกก ซึ่งมีลักษณะขุ่นและเปลี่ยนสีไปจากสภาพปกติ สร้างความกังวลใจให้กับผู้ใช้น้ำในพื้นที่ โดยเฉพาะเกษตรกรและผู้ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
ทุกปีจะไม่มีแบบนี้เลย จะเป็นทรายพื้นพื้นแม่น้ำจะเป็นทรายซะส่วนใหญ่
อืม
ตอนนี้ทรายจะหาไม่เจอแล้ว
อืม
จะมีโคลนส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
หน่วยงานในพื้นที่ทั้งอำเภอแม่อาย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอน สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันลงพื้นที่ ตรวจสอบข้อเท็จจริง และเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อวิเคราะห์คุณภาพ ผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำยืนยันว่ามีการปนเปื้อนสารหนูและโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน แม้ในเบื้องต้นจะเคยมีการคาดการณ์ว่าอาจเกิดจากตะกอนดินตามฤดูกาล แต่ผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก็แสดงความร้ายแรงของสถานการณ์ ต้นตอของสารพิษระบุว่ามาจากเหมืองแร่ขนาดใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นปัญหามลพิษข้ามพรมแดนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนในตำบลท่าตอน จังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งดำเนินการตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างทันท่วงที โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะลงพื้นที่อำเภอแม่อายเพื่อเปิดศูนย์เฝ้าระวังและจัดส่งรถผลิตน้ำดื่มสะอาดเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำสะอาดและปลอดภัยสำหรับการอุปโภคบริโภค
ในส่วนของจังหวัดเองนั้นเราก็มีการตั้งคณะกรรมการบูรณาการร่วม นะทั้งราชการเอกชน ภาควิชาการภาคประชาชนและภาคประชาสังคมที่จะเข้ามาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องนี้นะครับ และเราจะจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังนะครับในการเก็บ ตัวอย่างคุณภาพน้ำ คุณภาพพืชผักผลไม้ ปลา สุ่มตรวจในร่างกายมนุษย์เนี่ย แล้วก็แหล่งน้ำที่จะให้ประชาชนอุปโภคบริโภคเนี่ย ทุกเดือน ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มความถี่ขึ้น ผมก็จะสั่งการให้มีการเพิ่มเพิ่มตัวอย่างการเก็บให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้รับรู้ในข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแม่นยำเพื่อจะได้หาวิธีการในการป้องกันแล้วก็แก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเฝ้าระวังและตรวจสอบคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกอย่างสม่ำเสมอ ทุกภาคส่วนยังคงร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องทั้งการจัดเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำ การรายงานสถานการณ์และการวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และมีการผลักดันไปยังรัฐบาลเพื่อเจรจาระดับประเทศในการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ การติดตามสถานการณ์ทำให้มีรายงานผลที่ดีขึ้นในบางช่วงของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่น้ำกกไม่เพียงเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างผู้คนสองฝั่งน้ำ การดูแลรักษาแม่น้ำกกให้คงความสมบูรณ์ จึงเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วน เพื่อให้แม่น้ำกกยังคงเป็นสายน้ำแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงประชาชนและชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป